ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับแอ๊ตเสรีในรายการเกษตรอ้อยแอแหยะเนาะค่ะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดนเนาะค่ะ หลังจากที่พาชมสวนแล้วเนาะค่ะ สิพามากินบักพร้าวค่ะ มาชิมบักพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิว่า เออ ตัวหรือเปล่าพร้าวเบิ่งเป็นหรือเปล่าจั่งซี้เนาะค่ะ หน่วยใดเก็บได้หน่วยใดเก็บบ่ได้แซงใดพอเก็บแล้วเนาะค่ะ อันนี้การันตีจากเจ้าของสวนเนาะค่ะ แอ๊ตเสรีก็อันเกือบเกือบเกือบแม่นเจ้าของสวนค่ะ แต่ว่าบ่แม่นเด้อพี่น้อง อันมาแอมแปะเพิ่นซื่อๆเนาะค่ะเนาะ มาเรียนรู้นำเพิ่นเนี่ยค่ะ เบิ่งเบิ่งต้นมันน่ะเบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นน้อยๆหนึ่งเด้ค่ะ เพียพี่น้องบ่ต้องปีนยากเพียบ่ต้องปีนยากเนาะค่ะ ยืนขึ้นก็ประมาณนี้ หัวเข่าแอ๊ตเสรีก็สูง สูงคักคักเด้พี่น้องประมาณร้อยหกสิบบ่ถึงร้อยห้าสิบประมาณนี้เนาะค่ะ เข่าแอ๊ตเสรีก็ประมาณบ่ถึงฟุตติถึงบ่บุประมาณนี้เนาะค่ะพี่น้องบัดนี้ก็สิพาพี่น้องเลือกบักพร้าวเนาะค่ะ เอามาเบิ่งไกลๆเนาะค่ะพี่น้อง ว่าเราสิเลือกแบบใด ชึบ นี่เนาะค่ะ มันสิเป็นแซงคู่กันเนาะค่ะ มีวิธีเลือกหลายหลายวิธีเนาะค่ะเนาะเราก็สินับ นับเป็นแซงก็ได้ แซงที่หนึ่ง แซงที่สองเนาะค่ะ อันนี้ เบิ่งลูกนั่น ประมาณหน่วยบักนาวหน่อยเนาะค่ะก็สิแล้วก็มีวิธีเบิ่งอีกแบบหนึ่งก็คือเบิ่งตรงหัว โอ้ยมันแน่นโพดพวกเนี่ย เดี๋ยว ตัดเอาหน่อยพุ่น นี่เนาะค่ะ ตรงหัว อันนี้ก็สิพอดีกิน เนี่ยค่ะ ตรง ตรงจุกมันนี่ อันก็บอกไปหลายคลิปแล้วเนาะค่ะ วิธีเบิ่งอ่ะ
ต้องไม่เหลือเป็นขาวๆเยอะ
เนี่ยค่ะ กี่หามือยี่สิบห้ามือนะคะยี่สิบห้าวันเนาะค่ะก็สิพอดี แต่บ่ต้องมาหาเบิ่งอิหยังจั่งซี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าเก็บประจำเนาะค่ะเฮาสินับมื้อเอาก็ได้ แต่สมมุติว่าเฮาบ่รู้ เฮาก็มีวิธีเบิ่งนี่ค่ะ เบิ่งตรงขัวเนาะค่ะ ถ้าอันนี้ก็คือกำลังพอดีเพราะว่าสีขาวมันหายไปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวอย่าง ถ้าอ่อนเนาะค่ะ โอ้ย ถ้าอ่อนสิเป็นสีจั่งซี้ เนี่ยค่ะ เป็นขาวๆสีเนาะ ก็คืออ่อนเนี่ย หัวจุกมันน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะ เนี่ยอ่อนอยู่เนี่ย อันนี้อ่อนอยู่ เอาบ่ทันได้ได้ อันนี้พอดีกิน อันนี้พอดีกิน เดี๋ยวซิมเบิ่งค่ะ บอกเบิ่ง ปึ๊บปึ๊บ สิอ่อนไปหรือเปล่า ปึ๊บ อันนี้หน่วยใหญ่เนาะค่ะ นี่พอดีเลย เนี่ยค่ะ อันนี้เขาเอิ้นว่าหยังก่อ เนื้อสองบ่ เนื้อสองชั้นเนาะค่ะ
อืม อืม
เนื้อสองชั้นนี่ ถ้าเนื้อหนึ่งชั้นนี่สิบางกว่านี่ อันนี้เป็นเนื้อ เนื้อสองชั้นที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดบักพร้าวปอกเสือ เคยเห็นบ่ค่ะ บักพร้าวที่เพิ่นเอาไปลอก เอาเอากะลามันออกอะนะ มะพร้าวปอกเสื้อหรือบางหม่องเอิ้นว่าหยังบ่
มะพร้าวถอดเสื้อ
เออ มะพร้าวถอดเสื้อ แซมมาซิมดูค่ะ เนี่ยค่ะ อ่อนๆพอดี พ่อค้าเพิ่นก็สิเลือกเลือกเอาแบบนี้แหละ เดี๋ยวซิมก่อนเด้อ โอ้ยสมัคร แซ่บหลาย <coughs> ตายบ่น้อวันนี้พี่น้อง <laughs> แก้ร้อนได้เด้อเนี่ยค่ะ แก้ร้อนได้ อ้า แซ่บๆค่ะพี่น้อง แซ่บจริง หอมจริงของแท้ค่ะ สำหรับมื้อนี้แอ๊ตเสรีกับพาพี่น้องมาเบิงสวนมะพร้าวน้ำหอม เทิงซีมพร้อมเนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่กำลังรับชมเกษตรออยอไอแงะอยู่มีความสุขเนาะค่ะ สุขภาพแข็งแรงเฮ็ดเกษตรด้วยความสุขค่ะ อย่าไปคิดหยังหลายมากมาย ขาดทุนก็อดเอา ขาดทุนมาหลายแล้วค่ะ เจ็บมาเยอะ โดนมาเยอะนะคะ อดทนเอาเฮาชาวเกษตรกร มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ